ต้องถามตัวเองก่อนว่าโจทย์ข้อนี้มีช่วงเวลาอะไรบ้างกับโจทย์ข้อนี้มีคนกี่คน แม่มีอายุเป็น5เท่าของบุตร อีก8ปีข้างหน้าแม่มีอายุเป็น3เท่าของบุตรและพ่ออายุแก่กว่าแม่อยู่4ปี จงหาอายุของคนทั้ง3อันดับแรกที่เห็นแน่ๆเลยคืออีก8ปีข้างหน้า แล้วอีกช่วงเวลาครู อีกช่วงเวลาหนึ่งเขาไม่ได้บอกมาแบบตรงๆ ถ้าเขาพูดมาลอยๆตรงนั้นน่ะคือปัจจุบัน ช่วงเวลาจะมี2ช่วงปัจจุบันกับ8ปีข้างหน้า แล้วก็พออ่านโจทย์เนี่ยช่วงต้นเขาจะมีคนอยู่2คนแค่ช่วงต้นนั้นคือแม่กับบุตร แล้วก็แม่กับบุตรแต่พอช่วงหลังมีพ่อมาอีกด้วย โอเคฉะนั้นก็คือจะมี3คนแต่2คนที่เขาเปรียบเทียบกันก่อนคือแม่กับบุตรเนี่ยเอาแม่กับบุตรมาก่อน แม่ แล้วก็บุตร แม่ แล้วบุตรแล้วก็มีพ่อแถมท้าย อีกช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยครูบอกก่อนเลยช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ต้องมองเลย ส่วนพ่อนี่คนที่3นี่ก็ยังไม่ต้องมองเลย จากช่วงปัจจุบันตรงเนี้ย ให้ใครเป็น x ให้บุตรถูกต้องโอเค เพราะว่าแม่มีอายุเป็น5เท่าของบุตร คนที่ถูกเปรียบเทียบคนที่ถูกอ้างอิงคนที่อยู่ข้างหลังคือบุตรเท่ากับ x ปี จะถามว่าเดี๋ยวจะรู้อายุของใครเป็นคนถัดไป เดี๋ยวคนถัดไปที่เราจะถูกต้อง ซึ่งก็เขียนตามนี้เลยนะแม่ มีอายุเป็นก็คือเท่ากับ5เท่าของบุตรก็คือ5คูณกับอายุบุตรก็คือ 5x ปี จริงๆพ่อยังไม่ต้องสนใจก็ได้นะถ้าเอามาสนใจนี่มันจะยุ่งกว่าเดิมพ่อนี่เก็บไว้สุดท้ายเลยเขียนไว้เฉยๆนั่นแหละแต่ไม่เกี่ยวข้องกับการแก้สมการ นี่คือขั้นตอนการสมมติตัวแปรของตอนปัจจุบันปัจจุบันจบแล้วนะ อีก8ปีก็ยังไม่อ่านนะให้เราเขียนไอ้ตรงสมมุติให้มันครบก่อน เราถามใบปอ ถ้าอ้างอิงกับปัจจุบันเนี่ยนึกถึงปัจจุบันของเรานะนึกถึงตัวเราก่อนอีก8ปีข้างหน้าเนี่ยอายุเราจะเป็นยังไง มากหรือน้อย มากขึ้นนะนั่นไงเห็นทุกคนก็จะเหมือนกัน8ปีข้างหน้าอายุทุกคนก็จะ มากขึ้นทุกคนเลย ฉะนั้นจากปัจจุบัน ไปอีก8ปีข้างหน้าถ้าอายุมากขึ้นก็ต้องเพิ่มให้เขา แล้วช่วงมันต่างกันเท่าไหร่ ช่วงต่างกันอยู่8ก็บวกด้วย8 นะถ้าสมมติลูกเขา5 ปี อีก8 ปีข้างหน้าก็ต้องบวกอีก8เนี่ยบวก8ก็จะกลายเป็น13แต่เผอิญว่า อายุที่เราได้มาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลข ทุกคนอายุเยอะขึ้นหมดฉะนั้นเอาอายุเดิมของเขา บวก8นะ ทั้งคู่เลย พอได้ครบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยไปดู แล้วไอ้ตรงอีก8 ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือไอ้ตรงที่เราสมมติตรงนี้แหละเราก็จะมาสัมพันธ์กับตรงนี้นะแต่พ่อนี่เก็บไว้ก่อนเลยนะ พ่อคือตัวแถมอย่างนั้นดีกว่า จะมาเขียนอีก8 ปีข้างหน้าคือตรงนี้แม่ เราก็เขียนแม่ มีอายุเป็นก็คือเท่ากับ3เท่าของก็คือ3คูณแล้วก็บุตรครูเขียนแค่นี้ก่อนครึ่งท่อน แล้วค่อยมาดูว่าแม่เนี่ย ก็คือ3คูณแล้วอายุบุตรอย่างที่บอกกำลังดูในกรอบนี้นะอายุของบุตรก็คือ x บวก8จะมีแม่อยู่2ข้าง แม่ที่มาจากที่โจทย์บรรยาย กับแม่ที่มาจาก สมมุติตัวแปรก็คือแม่คนเดียวกันนั่นแหละ ผมก็เขียนว่า แม่ที่เกิดจาก สมมุติตัวแปรก็คือตรงเนี้ยต้องเท่ากับ แม่ ตรงเนี้ยจากการบรรยาย แต่ข้อเมื่อกี้คือพ่อจากการบรรยายเท่ากับพ่อจากสมมุติตัวแปรถูกปะไม่ต้องแปลกใจนะบางทีครูก็เขียนสลับกันครูดูว่าแม่อันไหนเยอะกว่าครูก็เอาแม่อันนั้นอยู่ข้างหน้านั่นเอง ก็จะได้แม่จากสมมุติตัวแปรก็คือ 5x บวก8นี้ แล้วแม่จากการบรรยายคือตรงนี้ก็คือ3แล้วก็วงเล็บของ x บวก8พอถึงตรงนี้เราก็จะเป็นการแก้สมการแล้ว ทีนี้มันจะเป็นสมการที่มีวงเล็บถูกไหมถ้าเป็นสมการที่มีวงเล็บเราก็เอาตัวเลขข้างหน้าวงเล็บเข้าไปคูณกระจาย แบบนี้3ไปคูณกับ x ก็จะกลายเป็น 3x โอเค3คูณ x ก็จบ ต่อไปก็เป็น3คูณกับบวก8บวกคูณบวกก็ยังได้เป็นบวกอยู่แล้วก็เท่ากับคูณ3 8 24ข้างหน้าทำอะไรไม่ได้ก็ ค้างไว้ เดี๋ยวบรรทัดถัดไปเนี่ยถ้าเราจะเขียนของเราเองนะเราจะเขียนอะไรก่อนตามที่เรานึกอ่ะ 5x ก็ไว้ตรงนี้ถูกไหม แล้วจะเขียนอะไรต่อ ได้ถ้างั้นลบ3 x คือย้ายเขามาโอเคถูก แล้วข้างหลังล่ะ24ใช่เพราะ24ก็คือตัวเลขต้องอยู่ฝั่งข้างหลัง24แล้วเขียนอะไรต่อ โอเค อย่างนี้แหละ นะ ใช้เลย ฉะนั้น 5x ลบ 3x ก็เอา5ลบ3ปกติ5ลบ3ก็เหลือ2ตบท้ายด้วย x ข้างหลังก็คิดเลขปกติได้16แล้วครูก็หาร2ทั้งสองฝั่ง ก็จะได้ออกมาเป็น x เท่ากับ8ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสรุปคำตอบแล้ว จงหาอายุของคนทั้งสาม ก็จะเริ่มต้นจากแม่ก่อนเลยกัน แม่ บุตรแล้วก็พ่อ ทีนี้อายุของคนทั้งสามถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาถามอายุเท่าไหร่เนี่ยคนเราก็ต้องตอบอายุตอนนี้ถูกไหมก็แสดงว่าถ้าเขาไม่ได้พูดละเอียดเราต้องรู้เองว่าอายุของคนทั้งสามใน ปัจจุบันซึ่งเราก็จะดูตรงนี้ ในตรงกรอบนี้เราก็ไม่มองแล้วเราก็จะไปมองปัจจุบันแทน แม่เท่ากับ 5x ซึ่ง x ของเราก็คือ8ฉะนั้นแม่ก็คือ5คูณ8ก็เท่ากับ40ปี ปัจจุบันลูกอายุ x ปีซึ่ง x ของเราก็คือ8โอเคทั้งนั้น ลูกก็คือ8ปีตรงๆเลย แต่พ่อเราไม่ได้สมมุติไว้เขาบอกว่าพ่อแก่กว่าแม่อยู่4ปีถ้าบอกว่าแก่กว่าแม่อยู่4ปีแม่40พ่อก็ต้อง เพิ่มอีก4เพราะว่าแก่กว่านี่ก็44ปี